ครับผม ตอนนี้เป็นจั่งใดเกลี้ยงอยู่บ่
ว่าตอนแรกๆก็จะ
ตัวนี้มันก็เอาเบิ่งที่ภาพแม่งทิ่มลบทิ่มรัวมัน
บ่ผมเก็บไว้ครับ
แต่ก่อนนี่มันสิเป็นปืนน้ำหนาน้ำตาไทยเอาเบิดทั้งหลังบ่แม่นบ่
ครับ ตอนนี้แหละครับ
มี
ลอง ลองเปิดดูดิ รู้สึกมันไข้ขึ้นหลายเติบบ่
เออมันมันก็
ตอนตอนช่วงกินครับ
เอ้ยไข่กลัวแล้วเนาะ
ห่วยแต่กี้อยู่นี่เต็ม
ขาว
แล้วก็อยู่น้ำหนาน้ำหยังนี่ทั้งหลังอีกเต็ม
ครับ
จังซี่นะ
กินไปรู้สึกมัน มันดีขึ้นบ่ ช่วงก่อนน่ะ
แต่ผมกินกับยาโรงพยาบาลแต่ว่าผมสงสัยอยู่หุ่นก็ก็เกลี้ยง
ก็เรียกกิน ก็อยากกินต่อแม่นบ่
ก็เกลี้ยงขึ้นอยู่แต่ว่า ผมมากินยาโรงพยาบาลพักหลังอีกแต่ก่อนผมก็กินมาอยู่มันบ่มีผล
อ๋อครับ
แต่มากินตัวนี้ผลกับยาโรงพยาบาลแม่นบ่เลยนะก็ว่ากินปนกันโลด
ครับ
เพราะว่าผมกินแล้วปุ๊บมันก็คือสิคล้ายๆสิเกลี้ยงๆออกแต่ว่ามันผลกับยาโรงพยาบาลจังซี่นะ
ครับ
บางเทื่อยาหมดนี่เบิดแล้วยากินยาโรงพยาบาลก็บ่มีผลมันแหละมันก็บ่อันไป
บ่ช่วงจะกินน่ะช่วงจะกินมันครับ
แต่ว่ายังยังยังข้องใจอยู่จะว่าเอามาลองเบิ่งจังซี่นะ
เออก็สั่งเพิ่มอีกนะ
แต่ว่าคันมันไข้ก็สิอันนั้นกินนี่อยู่ดอกหลายอยู่ดอก
ครับผม แต่ก่อนตัวไหนฮึ ที่ผมเบิ่งก่อน
แม่น
หัว
ช่วงหน้าท้องนี่เนาะ
นี่อยู่สวงนี่เต็มแล้วก็อยู่หลังนะท้ายอยู่นี่ท้ายนี่ท้ายหน้าโอ้เนี่ยท้ายหน้าแน่ท้องแน่หลังแน่จังซี่นะ
แต่ว่าเกลี้ยง ผมว่าเกลี้ยงอยู่ดอก
ห่วยเกลี้ยงออกแต่ว่ามันเป็นเป็นเน่าแต่ว่าแต่มันยังคันอยู่เด้
แต่ว่าช่วงจะกินนั่นมันสิเป็นขาวเป็นฝ้ามันเลยมันดันออกมาเลยแต่ก่อนบ่แดงขาวเด้มัน
ครับ เป็นข่าวเนาะ
นี่นี่มัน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 เป็นคือมันอยากโผล่นี่แต่มันบ่โผล่แต่มันก็คันยังคันอยู่นี่
ขาวมาเลย
อืม ครับผม
มันก็มีส่วนหนึ่งอันนี้
ทำนองนี้นะแต่ว่ามาเมื่อวานนี่มันยังได้ก็กินให้ได้จังซี่นะคันบ่มาคันได้ที่อยู่นี่มุกนี่มันไกลผมสิไปนำจังซี่นะ
<chuckles> ครับผม
เอาอีหลีเด้ผมไปฮอบที่คือกันนั่น
เพราะว่าถ้าเรากินช่วงแรก คนกินจะรู้เองเดะเนาะท่าน รู้ว่า เออ มัน มันดีบ่ดี เรารู้ตัวเราเองคนครับ
ครับคันดีบ่ดีผมผมบ่แม่นคนขี้ตั๋วดอกคันดีก็คือดีว่าคันบ่ดีก็คือว่าบ่ดีจังซี่นะ
ครับผม
แต่กี้ผมมาแฮ่งสิไปจันทบุรีพู้นเดะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเห็นหลานอยู่บ้านมันไปสองเดือนมันเซาอะนะ
ครับผม
มันก็กินเหล้ากินเบียร์ได้โอ้คือไกลแท้ว่าค่าน้ำมันก็เบิดหลายเดะนี่ว่าไปอยู่หั่นมันอยู่สองเดือนผมไปอยู่สองเดือนนี่เบิดเงินหลายบาทอยู่ดอก
อืม ครับผม
ถ้าแม่นไปก็ได้เลยแต่ว่ามันมาแนวนี้ก็สาธุบุญคุณอยู่
ครับผม
ส่ำนี้ก็พออยู่ได้จังซี่นะ
เกลี้ยง
ก็เกลี้ยง
หันหันหลังผมนะครับ
แต่ว่าหลังจากคันๆหลังจากมันเป็นจั่งใดแต่ว่าบ่เห็นมันมันไข้แต่ว่าไข้อยู่แต่ว่า
ก็เกลี้ยงแน่อยู่เดะ เออคือกันน่ะคือกันนั่นแหละ
อืมเกลี้ยงครับ
เกลี้ยงนั่นคือกันนั่นแหละเออเป็นผื่นอยู่
แต่ว่าอยากคันๆอยู่เดะหลังนี่คัน
เออ
ครับผม ก็ยังนิดหนึ่งนะครับเนาะ
ยังมีนิดหนึ่งเออ
ครับ
ถ้าทานอีกจัก สองสาม กล่องผมว่าโอเคเลยนี่
ใครก็ว่าสิเบสอยู่
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าหลังนี่ช่วงนี้มันเซาเลยเดะมาขึ้นใหม่อยู่เดะนี่
ครับผม อืม ครับผม
มันมันบ่ได้กินยาหยังหั้นนะ
ขาดช่วงเนาะ
ขาดช่วง
อันมัน